สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาในวันนี้ก็มาลอยๆมานะคะ <laughs> พี่น้องอย่าหาว่าเป็นกระสือมานะคะ บังเอิญว่าป้าหมอไม่ค่อยสบายค่ะวันนี้เนาะ ก็ไม่สะดวกที่จะให้เห็นหน้าตากันนะคะ ค่อยยังชั่วแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันการทำนายดวงเป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะนำแนวทางดีๆไปปรับใช้ในชีวิตนะคะของเรานะโดยการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างนะคะ ปรากฏว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นรู้สึกว่าจะเหนื่อยมาก แล้วก็เซ็งมากเลยนะคะ พี่น้องคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์คะณขณะนี้มีเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องอะไร พยายามถอนตัวนะคะ พยายามถอนจิตถอนใจนะคะ ให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้สู้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ ความหมายก็คือพี่น้องอย่าจิตตกคิดย้อนหลังนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าพี่น้องมีทางออก นะคะ อย่าคิดล่วงหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะไพ่ทักนะ เด็กถือไม้เท้า พี่น้องวันอาทิตย์ยังคงมีพลัง ยังคงมีแรงอยู่นะคะ ใช่ว่าพี่น้องจะ สิ้นหวัง นี้เป็นเพียงความคิดความรู้สึกของเราเองนะคะ และก็ในวันนี้นะคะ เบลล่าได้ทำนะคะ ภาพพักหน้าจอสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไว้ให้ด้วยนะคะ ภาพพักหน้าจอของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ที่เบลล่าจัดทำให้เป็นตัวอย่าง คือเสริมดวงนะคะในเรื่องของการเงิน และก็เสริมในเรื่องของการงานนะคะ ใครต้องการภาพพักหน้าจอนะคะ ที่จะเสริมในเรื่องของการเงินทักเบลล่าเลยนะคะ รู้สึกว่าจะใช้ได้ผลเลยทีเดียวค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ดูว่ามีเกณฑ์เดินทางนะคะบางท่านนั้นเดินทางนะคะออก หาลูกค้านะคะขายของนะในวันพรุ่งนี้เดินทางแล้วจะมีเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์ก็ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเยอะนะคะรออยู่ข้างหน้าเหมือนกันและปัญหานะคะที่มีอยู่ ไพ่ทักบอกว่าพี่น้องวันจันทร์รออีกนิดหนึ่งนะคะเงื่อนเวลาสถานการณ์นะคะต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือปัญหาที่มีอยู่จะโดนจัดการนะคะในเร็ววันนี้ด้วยดาบสวมมงกุฎเห็นไหมคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องวิตกกังวลละค่ะแล้วก็ไพ่ทักบอกว่า6ดาบนะคะมีเกณฑ์ออกนอกพื้นที่บางท่านอาจจะไปแก้ปัญหาบางท่านอาจจะไปโรงพยาบาลหมอนัดก็ได้นะคะแต่สำหรับ6ดาบนั้นพี่น้องวันจันทร์อย่าได้กังวลค่ะทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นนะคะค่อยๆดีขึ้นนะคะและจบในที่สุดในทุกเรื่องด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์และในวันนี้เบลล่ากรุณานะคะทำภาพพักหน้าจอนะคะเสริมดวงเรื่องการเงินให้กับพี่น้องวันจันทร์ใครต้องการนะคะภาพเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะทักเบลล่ามานะคะพี่น้องค่ะเนาะใช้ได้ผลเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นดูท่าทางว่านะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะดวงดีนะคะมีโชคมีลาภได้ของฝันของฝากของถูกใจ นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเนาะได้ทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ1เหรียญโตๆหรือ มีโชคมีลาภเข้ามือนะคะอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้สำหรับพี่น้องวันอังคารแต่ในวันพรุ่งนี้กลายเป็นว่า เหมือนทุกขลาภได้เงินก็จะต้องใช้เงินนะคะฝืดเหมือนเดิมเอาว่างั้นหรืออาจจะเป็นเพียงความรู้สึกก็ได้ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารใครที่มีอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็อย่าได้จิตตกนะคะหมดหาใหม่หมดหาใหม่ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัวค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะนะคะ เอาอย่างนั้นกันแล้วก็พี่น้องวันอังคารยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องอยู่ฉะนั้นความกังวลในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ ให้เราหยุดนะคะ ก็จะมีช่องทางในเรื่องของรายได้นะคะหรือเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนค่ะพี่น้องวันอังคารแล้วก็เบลล่าได้กรุณานะคะ ทำภาพพักหน้าจอเสริมดวงในเรื่องของการงานให้กับพี่น้องวันอังคารละค่ะเนาะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะก็ทักเบลล่ามานะคะรู้สึกว่าจะได้ผลนะคะสำหรับภาพพักหน้าจอหรือภาพมงคลนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นะคะ รู้สึกว่าจะได้ข่าวดีนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะใครรองานอยู่ก็จะมีคำตอบในเรื่องของการงาน และมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ ใครที่ขายของออนไลน์นะคะ เตรียมเลยนะมีออเดอร์เข้ามาแน่ นะคะ และไพ่ทักนะคะ ในเรื่องของว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ติดดาบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลอื่นนะคะ มีความรู้สึกว่ามืดแปดด้านนะ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องในส่วนของผู้อื่น และทำให้เราอึดอัดลำบากนะอย่างนั้นเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ เอ็นข้อกระดูกละค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ดูว่าเหมือนไม่สบาย ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะ แต่ยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนะยังคงมีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะ และก็ยังคงมีครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างนะคะ ฉะนั้นที่เตือนเรื่องเดียวคืออย่ายุ่งเรื่องเพื่อนนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะและถ้าเรายุ่งเรื่องเพื่อนเราก็จะติดดาบนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ และก็พี่น้องวันพุธกลางวันเบลล่าได้ทำภาพพักหน้าจอเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ เสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ พี่น้องขาเนาะ ภาพพักหน้าจอเป็นภาพมงคล ใครสนใจนะคะ ที่จะ นำภาพพักหน้าจอเสริมในเรื่องใดๆ ทักเบลล่ามาค่ะ ใช้ได้ผลจริงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้น โอ้ยยังคงทำงานลุยๆหนักๆละค่ะพี่น้องจ๋าแต่เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะ บางท่านในวันพรุ่งนี้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ นั้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นด้วยไพ่เทมเมอเรนต์นะ บางท่านอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ แต่ว่าชิลๆสบายๆนะ บางท่านก็อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในกรณีที่เป็นพนักงานหรือเป็นนะคะ หรือในส่วนของราชการนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะแล้วก็ไพ่ทักดีมากนะ The Magician นะคะ คิดการอะไรวางแผนอะไรไว้ในหัว มีเป้าหมายอะไรพี่น้องวันพุธกลางคืน ถ้าได้ลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จละค่ะพี่น้องค่ะนะ ในปีนี้ฉะนั้นแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เอาละนะ เบลล่านะคะ กรุณาทำภาพนะคะ เสริมดวง ภาพพักหน้าจอนะคะ ให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืน เกี่ยวกับเรื่องของเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ใครต้องการภาพพักหน้าจอเสริมดวงด้านต่างๆ ทักเบลล่าเลยค่ะ ใช้ได้ผลจริงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะปรากฏว่ามี ในลักษณะของการที่ มีเกณฑ์ที่จะนะคะออกนอกพื้นที่เนาะจากบ้านจากช่องจากคนรักละค่ะ ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยถ้าจะทำนายไปก็คือจำเป็นที่จะต้องไปทำงาน นะคะจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนข้างหลังพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะและก็มีความจิตตกวิตกกังวลเรื่องของการเงินเรื่องของหนี้สินเรื่องของพันธสัญญานะคะพี่น้องขาเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำเหมือนเดิม นะคะมีปัญหาอะไรเราอย่าจิตตกค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะคะมีทางออกทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าเนาะดูว่าจะพูดง่ายแต่เวลาปฏิบัตินั้นยากแต่ยังไงแล้วเราก็จะต้องปฏิบัติให้ได้นิ่งให้ได้นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่นอยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ได้นะคะปราณีประนอมหรือปรับความเข้าใจกันนะคะพี่น้องมีโอกาสที่จะผันหลังกันสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ หรือบางท่านอาจจะแยกกันอยู่เพื่อที่จะ อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเนาะอย่างนั้นนะคะเป็นการแนะนำที่ดีเหมือนกันของไพ่นะสำหรับ9ถ้วยนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ระมัดระวัง2เรื่องนะคะพี่น้องนะค่ะและก็เบลล่านะคะจัดทำภาพเสริมดวงนะคะในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของเครดิตให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่คือภาพพักหน้าจอที่เป็นมงคลเสริมดวงเนาะใครที่ต้องการภาพพักหน้าจอเสริมด้านต่างๆติดต่อเบลล่าเลยค่ะเนาะมันใช้ได้ผลจริงๆค่ะพี่น้อง มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นี้นะคะก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้เนี่ยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยบังเกิดขึ้นนะคะด้วยราชินีนะในวันพรุ่งนี้การเงินใครที่ซีเรียสเครียดเรื่องการเงินมีเงินหมุนเข้ามาละค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามี10ดาบนะคะระมัดระวังเงินเข้ามา หาย เงินเข้ามาหด เงินเข้ามานะคะจำเป็นต้องใช้เลยทันทีนะคะและก็10ดาบนั้นความหมายก็คือให้ระมัดระวังจะเป็นทุกขลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาและคว่ำเลยทันทีนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ถ้าเป็น10ดาบนั้นป้าหมอคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของว่า1เราจำเป็นต้องช่วยเหลือคนอื่น ช่วยญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะคะหรือจะต้อง ช่วยเหลือเขาในยามที่เขาเจ็บป่วยหรือเขามีเคราะห์หนักนะคะพี่น้องค่ะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันศุกร์การเงิน ช่วงขาขึ้นจริงๆไม่ต้องเป็นห่วงด้วยราชินีนะคะถือเหรียญคือเงินเข้ามาถึงแม้จะมีรายจ่ายแต่ก็จะเข้ามาอีกนะคะ รวมถึงมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องค่ะเนาะค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นดูว่าวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะ The Moon นะคะเอ้ยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ไม่ต้องกังวลละค่ะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดมีทางออกทุกเรื่อง ด้วยกงล้อแห่งดวงชะตานะคะนะใครที่กังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะยังมีคนช่วยเหลืออยู่คนรักให้การช่วยเหลือนะคะเห็นไหมคะของยังขายได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะเนาะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะนะ2ถ้วยนะคะแต่ว่าไพ่ทัก5ไม้เท้า ใครที่นะคะทำงานนะคะในส่วนของบริษัทนะคะในพนักงานก็ให้ระมัดระวังละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะมีโอกาสที่จะขัดแย้งกับบริวารหรืองานหนักนะคะหรือจะต้องเคลียร์งานนะคะหนักๆนี่เลยนะคะ และก็ขัดแย้งก็คือหมายความว่า ขัดแย้งกับบริวารหรือระบบงานไม่ลงตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องขานะค่อยๆแกะค่อยๆเคลียร์ไปนั่นเองค่ะ สำหรับ5ไม้เท้าแต่ยังไงแล้วให้พี่น้องวันเสาร์ลดความวิตกกังวลลงนะคะพี่น้องนะเพราะว่าดวงมันไม่ได้แย่นะคะในวันพรุ่งนี้และก็เบลล่านะกรุณานะคะ ทำภาพพักหน้าจอนะคะเสริมดวงในเรื่องของ นะคะ ในเรื่องของ ธุรกิจนะคะในเรื่องของ การงานโดยเฉพาะการ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องค้าขายนะคะ เสริมดวงในเรื่องของโชคลาภการเงินเข้ามานะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่สนใจในเรื่องของภาพพักหน้าจอเสริมดวง นะคะติดต่อเบลล่าเลยนะคะใช้ได้ผลดีจริงๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะ ป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดิบดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ในวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ